สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราจะมาวาดน้องหมูเด้งอาปากนี่ โอเคมาเริ่มกันเลย เริ่มจากวาดตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ ทุกคนน่าจะรู้ดีว่าตรงนี้คืออะไร นี่แล้วลบตรงนี้ มีลบมันเล็กเกินโอเค โอเคเสร็จแล้วแล้วก็ เอาตรงนี้แล้วก็ นี่ เดี๋ยวเราค่อยลบตรงนี้นะทุกคนเราวาดผิด หมุนมาทางนี้นิดนึง เสร็จแล้วก็ ลบตรงนี้ วิสุดแล้วว่า สุดแล้วว่าทุกคน เราขยยื่นรูปภาพไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวทุกคนไม่เห็นนะเดี๋ยวก่อนนะ ออกอ่ะ โอเค ออกจากรูปภาพไง อ๋อนี่ไง ดูละ เดี๋ยวเดี๋ยว ขยายออกนิดนึง อันนี้ก็คือของพวกเราอยู่ตรงนี้มัน อันนี้ไปไหนแล้วก็แล้วก็เอานี้ แล้วก็มาด้านนี้หน่อยเดี๋ยวก่อนนะ นี่โอเค แล้วก็ได้แล้วรู้แล้วขยขยื่นรูปภาพไง แล้วก็คือเลื่อนขึ้นไปโอเค แล้วก็มาวัดตรงนี้ต่อ ตรงนี้คือตัว แล้วก็วัดตรงนี้ นี่แล้วก็ นี่ น้องอ้วนอย่างเคย น้องอ้วนเหมือนเคยเลย แล้วก็ นี่เขาน้อง <laughs> ก็ด้านนี้ด้วย โอเค เสร็จแล้วก็มาวาดตรงนี้กันต่อ แล้วก็ ปากน้อง นี่ เราจะ นี่ดูน่ารักน้องน่ารักอะ เราจะปรับเปลี่ยนให้น้องเขาจมูก ใหญ่กว่านี้ นี่เสร็จแล้วก็นี่ แล้วก็ตาน้อง ตาน้องต้องลารัก นี่ตาน้องน่ารักอะ ตาน้องน่ารัก โอเค เสร็จแล้วก็ ตาน้อง นี่น่ารักมากเลยอ่ะ เราตรงนี้ก่อน โอเคทุกคนแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมา ว่าน้องหมูเด้งเอ้ยต้องห้ามลืมหูเลย หืม หูใหญ่เกิน หูเล็กเกิน ไอเนี้ยพอประมาณ อืม แล้วก็ขยับมาตรงนี้นิดนึงโอเค แล้วก็ปากน้องก็แบบนี้แล้วก็ นี่ปากน้อง อ้วนมากเลยอ่ะทุกคนดูดิ เอ้ยไม่เอารอยนี่เยอะย่นตรงนี้ดีกว่า มันดูแปลกโอเค นี่ แล้วก็จะลบตรงนี้ อุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ น้องน่ารักจริง รู้สึกว่าหัวน้องน่าใหญ่ไปหน่อยนะ ใช่ป่ะทุกคนดู แต่ว่าก็น่ารัก น่ารักทุกคนว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ นี่นี่ โอเค มาลงสีกัน อันนี้ก็จะเป็น วิลืมลืม รอยจมูก โอเคแล้วก็ เอ่อลงสีก็ สีเดิมสีเทา สีอันนี้ นี่แล้วก็มาลง ระบายตรงนี้เลย แล้วก็จะระบายแบบนี้ไปเลย แล้วก็มาลบ เอาให้มันใหญ่กว่านี้โอเค ลบขอบเลย ตรงนี้ด้วย โอเค ลบตรงนี้นิดเดียวเราจะตั้งใจอย่างมากเลยนะทุกคน นี่ตรงนี้ด้วย เราตั้งใจมากเลยเพราะว่าดูดิทุกคน เรากำลังลบตรงนี้ ก็ลบเข้าไป ลบเข้าไป โอเค จะต้องพูดเลยหน่อยเดี๋ยวๆนี่เราลบจนถึงนี้แหละ ยังมีอีก ยังมีอีกนะทุกคนยังมีอีก ตรงนี้ โอเคแล้วก็ลดลงมา นี่แล้วก็เลื่อนกลับมาโอเค โอเคได้ลบเสร็จแล้วแล้วก็ ปากของน้องอะ <laughs> ปากของน้องมาวาดปากของน้องกัน ปากน้องก็จะแบบมืดๆหน่อย อันนี้คือเงานะทุกคน นี่แล้วก็ ทาลงไปเลย เหมือนน้องกินช็อกโกแลตอยู่เลยอะทุกคนดูดิ น่ารักเนาะอืม โอเคเสร็จแล้วก็ เพิ่ม layer ใหม่แล้วก็ เอานี้ลงไปข้างล่างเนาะโอ้ยโอเคได้แล้ว แล้วก็เอาสีชมพูอ่อนๆ โอเคได้อยู่ เอาแบบ ปากน้องคือแบบใสมาก แต่ที่เราต้องการคือ สีอมสี อมสีส้มด้วยอ่ะ เนี่ย อืมอันนี้ได้อยู่ อันนี้น่าจะได้ เออ อันนี้ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้คือจะเป็นสีลิ้น เพราะว่าอันนี้เราเอา layer ที่มันจะ อยู่ข้างใต้พวกสีพวกนี้ เราต้องเอาทาทั้งทั่ว เลย โอเค แล้วก็เพิ่มมี layer เราจะเอานี้ แล้วก็สีข้างหลัง เป็นสีแล้วก็นี่ โอเค เสร็จแล้วก็ เอาสีจากอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน น่ารัก แล้วก็ เอาอันนี้แล้วก็มาทาตรงนี้กัน แล้วเราต้องเอานี้ ไปตรงนี้ใช่ไหม โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็มาทาเลย นี่ได้แล้ว ทาไปให้ทั่วๆเลย โอเค อีกนิดเดียว ก็ ตาน้องคือแบบน่ารักปุกปิกมาก โอเค อุ้ยน่ารักแล้วก็ อันนี้ โอเค เราขอลบอันนี้ก่อนนะทุกคนโอเคเสร็จแล้วแล้วก็ วิน่ารักมากเลยอ่ะน่ารักมาก แล้วก็ลบ ลบตรงดวงตาก่อน ขยายขยาย ขยายให้ทุกคนดู นี่ น้องน่ารักเฮ้ยเฮ้ยลืมลืมลืมหูลืมหูทุกคนลืม ลืมหู ทุกคน ใครคิดว่าน่ารักพิมพ์หัวใจมาให้หน่อยนะบ๊ายบายน่ารักมาก